ดีค่ะ มื้อนี้คุณยายสิพาเฮ็ดปลาทูมันนะคะ ปลาทูมัน ปลาทูหอมนี่แหละค่ะ ไว้กินนะคะเด้อ ก่อนอื่นเราก็ล้างปลาทูก่อนนะคะ ล้างเสร็จแล้วเราก็เอาเกลือโหยล้างซะก่อนค่ะ เอาเกลือรองพื้นก่อนนะคะ เกลือรองพื้นก่อน แล้วเราก็เอาปลาทูเราลงไปค่ะ ล้างแล้วเรียบร้อยนะคะ ปลาทู สลับกันไป คุณแม่ได้มาตัวไม่ใหญ่ค่ะ ตัวเล็กๆ บ้างใหญ่บ้าง ผสมกันไปค่ะ จ้า ประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ นี่เราก็รองไปเรื่อยๆ ค่ะ พอแต่มันเต็มสั่นแล้วก็โรยเกลือไปหน่อยค่ะ ไม่ต้องไปกลัวมันอันนั้นเค็มนะคะ เราทำปลาทูหอม เดี๋ยวคุณแม่จะพาไปแช่ เฮาก็หมักไว้นี่แหละค่ะ เอาไปไว้ตู้เย็นสักมื้อหนึ่ง คืนหนึ่ง แล้วเฮาจะเอามาล้างน้ำเกลือออกค่ะ นี่แหละค่ะ วิธีเฮ็ดปลาทูหอม จ้า ได้รับประทานเนาะค่ะเนาะ แล้วเราก็โรยเกลือลงไปนี่แหละค่ะ เป็นขั้นๆ เป็นขั้นๆ ไปค่ะ โรยเกลือเป็นขั้นๆ ไปนะคะ เดี๋ยวเวลาเราไปหมักไว้คืนหนึ่งแล้ว เดี๋ยวคุณแม่ก็สิพามาล้าง แล้วก็สิเอาไปผึ่งแดดไว้ค่ะ แล้วเราก็จะได้ปลาทูหอมไว้รับประทานค่ะ เราก็โรยเกลือใส่ไปเลยนะคะ ไม่ต้องกลัวมันเค็มค่ะ มันไม่เค็มค่ะ มันจะมันพอดี มันให้เกลือมันซึมเข้าเนื้อปลาทูนะคะ แช่ไว้สัก นี่แหละค่ะ แช่ไว้สักคืนหนึ่งนะคะ แล้วเราก็จะเอามาล้างน้ำเกลือ แล้วก็จะเอาไปผึ่งแดดให้มันแห้ง แล้วเราก็เก็บไว้ได้ค่ะ อย่างนี้คุณแม่ก็จะเรียบร้อยนะคะ นี่ค่ะ วิธีเฮ็ดปลาทูหอมส่ำนี่แหละค่ะ จ้า เฮาก็จะไปแช่ตู้เย็นค่ะ จ้า ไปแช่เย็นไว้คืนหนึ่ง เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าคุณแม่ก็จะมาล้าง เดี๋ยวมันเรียบร้อยแล้วคุณแม่จะมาอัปเดตให้ดูอีกทีนึงนะคะ